ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตย สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการ ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ สกลนคร วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยนางสาวอรอุมา ศรีปทุมวงศ์ ข้าราชการครู และนางมณีนุช บุญนาค ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมเอราวัณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ สกลนคร วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง นางสาวอรอุมา ศรีปทุมวงศ์ ข้าราชการครู และนางมณีนุช บุญนาค ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ซึ่งก่อนเริ่มการประชุมได้มอบเกียรติบัตรองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอบ้านม่วง สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร มีผลการประเมินการดำเนินงานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับดี ทุกวันจันทร์ เวลา แปดนาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง เคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และกล่าวคำปฏิญาณตน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจันจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร เยี่ยมและให้กำลังใจนักศึกษากศน.อำเภอบ้านม่วง เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตร เครือข่ายหมู่บ้าน ชุมชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก ราย ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดง จังหวัดสกลนครที่หนึ่ง วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางจันจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วย นาย chatphong pairat ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุม เรื่องการจัดการแข่งขันกีฬา กศน.เกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับกลุ่มโซน ศิลป์ศรีสงครามยามอูน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ประชุมบุคลากร เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ซึ่งก่อนเริ่มการประชุม ได้มอบกิตติบัตรให้กับคณะครู ที่มีนักศึกษาเข้ารับการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไป ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง นางมณีนุชบุญนาค ครูผู้ช่วย และนางสาวสุริรัตน์สุขสาเกต ครูกศน.ตำบล ร่วมกิจกรรมคิกออฟ ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว ตามแนวทางน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร ไม่น้อยกว่า สิบ ชั่วโมง ณ บริเวณบ้านพักราชการนายอำเภอบ้านม่วง วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งทำความสะอาด เก็บขยะ ตัดหญ้า ปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้สะอาดร่มรื่น ณ บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลดงเหนือ ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายคเนศวร เกตอิน นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในพิธี และเวลา เก้านาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หลังเสร็จพิธี ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ณ โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจันจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วย นาย chatphong pairat ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันกีฬา ต้านยาเสพติด กศน.สกลนครเกม ครั้งที่ สิบ โดยมีนายชาญชัยพลกองสิงห์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสราวุธกองสุขใจ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเผยแพร่ทางการศึกษา พร้อมด้วยบุคลากรจากศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ติดตามผลการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้บริหาร คณะครู กศน.อำเภอบ้านม่วง จำนวน สิบห้า คน และนักศึกษากศน.อำเภอบ้านม่วง จำนวน สี่ คน เป็นผู้ให้ข้อมูล การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดประถมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมาย นักศึกษากศน.ตำบลม่วง ตำบลบ่อแก้ว และตำบลโนนสะอาด จำนวน ห้าสิบ คน ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนางเตือนจิตวงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยคณะนิเทศกศน.อำเภอบ้านม่วง นิเทศการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางเตือนจิตวงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ สิบ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมอำเภอบ้านม่วง ชั้นสอง โดยมีนายคเนศวรเกตอิน นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานการประชุม ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ